นมผู้ป่วยโรคไตสามารถดื่มได้หรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนมกันก่อนนะคะ ในนม 1 กล่องนะคะ ขนาดประมาณ 240 ml นะคะ ที่เป็นกล่องเล็กๆปกติทั่วไปนะคะ 1 กล่องเนี่ยก็จะให้โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 7-8 กรัมนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A ค่ะ ที่เรายังไม่ต้องควบคุมในเรื่องของปริมาณการทานโปรตีนนะคะ เราก็ยังสามารถจะดื่มนมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตในระยะ 3B ระยะ 4 ระยะที่ 5 แล้ว เราต้องจำกัดในเรื่องของปริมาณการทานโปรตีนนะคะ เราต้องคำนวณออกมาเนาะ แล้วก็ควบคุมปริมาณการทานฟอสฟอรัสด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราโปรตีนเยอะเกินไปไตก็ทำงานหนักของเสียก็สูงด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราทานนมเยอะเกินไป หรือว่าทานกลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงมากเกินไปก็ทำให้ค่าฟอสฟอรัสสูงนะคะ คนไข้ก็จะมีอาการผิวแห้งคันกระดูกเปราะบางเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะที่ 5 ไม่ควรที่จะดื่มนมเข้าไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มโปรตีนแล้วก็เพิ่มฟอสฟอรัสเข้าไปด้วยนะคะ แนะนำให้เราไปทานอาหารที่ได้โปรตีนก็คือพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวนะคะ ในปริมาณที่เราคำนวณได้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ในการที่จะได้รับโปรตีนในแต่ละวันเนาะ และเราก็ไปทานอาหารธรรมชาติมันก็มีฟอสฟอรัสอยู่แล้วนะคะ เราก็จะได้รับฟอสฟอรัสที่ในปริมาณที่เหมาะสมจะทำให้ฟอสฟอรัสเนี่ยไม่สูงมากเกินไปนะคะ และถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีภาวะไตเสื่อมระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ ต้องคำนวณหาปริมาณการทานโปรตีนที่เหมาะสมนะคะ เราก็เลือกทานโปรตีนจากพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาว ข้าวขาวนะคะ แป้งนะคะ ผักผลไม้ก็มีโปรตีนเช่นเดียวกัน เราก็จะได้รับโปรตีนที่เพียงพอแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่ได้คำนวณนะคะอ้อมก็แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้ค่ะ ที่อ้อมได้รวบรวมวิธีการคำนวณนะคะ แล้วก็จะมี 140 เมนูอาหารหวานคาวแนะนำไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลย หรือว่าอยากจะให้ช่วยคำนวณให้นะคะ ก็ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยคำนวณแล้วก็ช่วยแนะนำให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ตอบคำถามไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ